วันนี้นะครับฟุกมีคำอวยพรนะครับที่ใช้ได้ทั้งช่วงปีใหม่แล้วก็เทศกาลตรุษจีนมาฝากทุกคนกัน มาจะมีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยคำแรกนะครับที่ทุกคนอาจจะคุ้นหูแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ新年快乐สวัสดีปีใหม่นั่นเอง ต่อไปก็เป็นคำอวยพรที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ祝你身体健康ขอให้คุณน่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ต่อไปนะครับ เกี่ยวข้องกับการงานบ้างดีกว่า祝你工作顺利步步高升ขอให้การงานเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้านั่นเอง ต่อไปเกี่ยวกับ การค้าการขายกันบ้างดีกว่า 大吉大利ขอให้โชคดี ค้าขายร่ำรวยนั่นเอง และคำสุดท้ายนะครับ祝你万事如意ขอให้ทุกคนนะครับ สมพรปรารถนาทุกประการ สุดท้ายนี้นะครับฟุกก็สวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆชาวเพจแค่อยากพาไปทุกท่านนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ การงานเจริญรุ่งเรือง ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆของทางเพจแค่อยากพาไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะครับ新年快乐。